สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้กรรมกำลังไล่ล่า รอบหน้าไม่ได้เกิดแน่ ไพบูลย์โมเดล ส่อพ่นพิษ สะเทือนงูเห่า ย้ายพรรค และแล้วสถานะทางการเมืองไพบูลย์ นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อ รองหัวหน้าพรรค พลังประชารัฐ ซามูไรกฎหมายในคาถาบิ๊กป้อม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ก็ถึงคราวที่สั่นคลอน เพราะศาลรัฐธรรมนูญเคาะชี้ชะตาไพบูลย์ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ จากการเป็นต้นทฤษฎี ไพบูลย์โมเดล ยุบพรรคประชาชนปฏิรูปที่ตนเองสร้างมากับมือ เพื่อให้ได้เป็นสสปัดเศษ แต่หลังจากที่ได้ เจ็ดหมื่น คะแนนในการเลือกตั้งวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ปี หกสอง จนได้เป็นสสแล้ว ก็ยื่นกกต.ขอเลิกกิจการพรรคตัวเอง ย้ายไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐ เป็นสมาชิกพรรคโดยสมบูรณ์เมื่อวันที่ เก้า กันยายน ปี หกสอง กระทั่งได้เป็นถึงรองหัวหน้าพรรคด้านกฎหมาย นั่งขนาบข้างพลเอกประวิตรเวลาประชุมพรรค กลายเป็นต้นแบบที่ทำให้พรรคเล็กสองพรรคคือพรรคพลังชาติไทยของพลตรีทรงกรดทิพย์รัตน์และพรรคประชานิยมยุบพรรค พลตำรวจเอกยงยุทธเทพจำนงหัวหน้าพรรคประชานิยมยุบพรรคตนเองแล้วไปเข้าสังกัดกับพรรคพลังประชารัฐด้วย แล้วก็ไม่มีปัญหาเพราะทั้งพรรคพลังชาติไทยและพรรคประชานิยมควบรวมกับพรรคพลังประชารัฐเช่นเดียวกับพรรคประชาชนปฏิรูป ย้อนความไพบูลย์โมเดล ตัวเปิดเกมคนสำคัญทางการเมือง ถูกตั้งสมมติฐานว่าจะนำมาใช้กับพรรคอนาคตใหม่ เรียกขานว่าเป็นทฤษฎี ห้าสิบ แลกหนึ่ง ที่อาจนำมาใช้ภายหลังการยุบพรรคอนาคตใหม่ เมื่อพรรคถูกยุบแล้ว สสบัญชีรายชื่อที่ได้จากกติกาเลือกตั้ง จัดสรรปันส่วนผสมสามารถย้ายพรรคไปต่อท้ายสสบัญชีรายชื่อจากพรรคอื่นๆได้หรือไม่ เป็นการทดลองกติการัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อไพบูลย์ตัดสินใจยุบพรรคประชาชนปฏิรูปแล้วย้ายมาซบอกพรรคพลังประชารัฐ สภาผู้แทนราษฎร ได้รับการรับรองให้ไพบูลย์ได้เป็นสสพรรคพลังประชารัฐอย่างเป็นทางการ ที่ผมทำมันถูกอยู่แล้ว กกต.ก็รับรอง แจ้งไปยังสภา สภาก็ลงทะเบียนไว้แล้วว่าผมเป็นพลังประชารัฐสมบูรณ์ทุกอย่าง ดังนั้นความคิดเห็นของคนอื่นไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร แต่แล้ววันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี หกสาม ผ่านมาปีเศษๆ หลังจากที่ไพบูลย์อยู่ใต้ชายคาพลังประชารัฐ คู่อริรัฐบาลคือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย รวบรวมลายเซ็น สส ห้าสิบ ชีวิต ยื่นผ่านประธานสภา ตรวจสอบสถานะของไพบูลย์ หากวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ ศาลรัฐธรรมนูญ ตัดสิน เป็นลบกรณีไพบูลย์ ย่อมสะเทือน สสบัญชีรายชื่อหลายราย ที่ย้ายค่าย นอกจากพลตรีทรงกรด พลตำรวจเอกยงยุทธ ที่ยุบพรรครวมกับพลังประชารัฐแล้ว ยังมีวิรัช พันธุมผล สำลีรักสุทธี สสบัญชีรายชื่ออนาคตใหม่ ย้ายซบภูมิใจไทย จุลพันธ์นวลศรีชัย สสบัญชีรายชื่ออนาคตใหม่ ย้ายซบ ชาติไทยพัฒนา และอาจส่งผลต่องูเห่า บัญชีรายชื่อคนอื่นๆ ที่อยากจะย้ายพรรคเต็มแก่ ระทึกโดนเข้าแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญนัดชี้ชะตา ลงมติชี้ขาดสถานภาพสสไพบูลย์ ลุ้นพ้นสภาพสสหรือไม่ หลังยุบพรรคประชาชนปฏิรูป แล้วย้ายซบเข้าพลังประชารัฐ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญได้พิจารณา กรณีประธานสภาผู้แทนราษฎร ส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ว่า สมาชิกภาพสสของนายไพบูลย์ นิติตะวัน สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ สิบ ประกอบมาตรา เก้าสิบ และมาตรา เก้าสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง วงเล็บ ห้า หรือไม่ โดยกรณีนี้สสจำนวน หกสิบ คน เข้าชื่อร้องต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร ขอให้ส่งคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคหนึ่ง ว่านายไพบูลย์ หัวหน้าพรรคประชาชนปฏิรูป และสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนปฏิรูป ได้สมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ หลังจากที่พรรคประชาชนปฏิรูปสิ้นสภาพ ความเป็นพรรคการเมือง ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง มาตรา เก้าสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง วงเล็บเจ็ด ทั้งนี้นายไพบูลย์ยังคงต้องปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าพรรคประชาชนปฏิรูปอยู่จนกว่าการชำระบัญชีจะแล้วเสร็จ และไม่ได้เป็นผู้ที่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้ง สสของพรรคพลังประชารัฐที่ยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.
ก่อนปิดการรับสมัครรับเลือกตั้ง เป็นเหตุให้สมาชิกภาพของนายไพบูลย์สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยหนึ่ง วงเล็บ สิบ ประกอบมาตรา เก้าสิบ และมาตรา เก้าสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง วงเล็บ ห้า หรือไม่ โดยประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะผู้ร้องส่งคำร้องดังกล่าวต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัยและศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยและให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหารวมทั้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งประธานกรรมการการเลือกตั้งเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและเลขาธิการวุฒิสภาจัดส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องตามที่ศาลกำหนดรวมทั้งเอกสารอื่นที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญอภิปรายเพื่อนำไปสู่การวินิจฉัยแล้วเห็นว่าคดีเป็นปัญหาข้อกฎหมายและมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะพิจารณาวินิจฉัยได้จึงยุติการไต่สวนตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญมาตรา ห้าสิบแปด วรรคหนึ่ง กำหนดนัดแถลงด้วยวาจาปรึกษาหารือและลงมติและอ่านคำวินิจฉัยให้คู่กรณีฟังในวันพุธที่ ยี่สิบ ตุลาคม เวลา สิบห้า นาฬิกา โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นขอให้เป็นจริงนะครับเรียกเงินคืนทุกบาททุกสตางค์ด้วยครับสาธุตัวเองได้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ปัดเศษจากพรรคอยู่ๆก็ยุบพรรคแต่คะแนนไม่หายได้ด้วยหรอเนี่ยคนอื่นให้ยุติการทำหน้าที่คนนี้ปล่อยผ่านละครลิงจริงๆที่หุ้นสื่อจบได้ในไม่กี่วันยุบพรรคและย้ายผิดหลักรัฐธรรมนูญชัดเจนกลับไม่ยุติหน้าที่งงปะล่ะถ้าคดีนี้ไม่ผิดอีกหน่อยพรรคใหญ่ให้คนมีชื่อเสียงหรือยูทูบเบอร์ออกมาแยกย่อยตั้งพรรคเล็กพรรคน้อยกันเยอะแยะได้คะแนน สองถึงสาม หมื่นถ้าเป็นแล้วยุบไปรวมกันกับพรรคใหญ่คงรู้นะว่าอะไรจะเกิดขึ้นกฎหมายที่มีวาทกรรมหรูๆใช้แทนความถูกต้องถ้าฝ่ายผู้ถืออำนาจมันแต่งวาทกรรมหรูๆแม่งก็รอดตลอดศาลน่าจะให้มันหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปเลยขัดขวางประชาธิปไตยเหลือเกินถ้าไม่มีไพบูลย์ประเทศไทยเดินต่อได้ประยุทธ์ด้วยนะขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ข่าวสดและประชาชาติธุรกิจขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี